ครับ สวัสดีครับ เฮาร้อยเอ็ด มื้อนี้ก็ได้พากันเข้าสวนแต่เช้า สวนหลังบ้านครับ ก็ได้มาพ้ออาหารตามฤดูกาล คือเห็ดปวกตาบอยู่ในสวนเกิดคู่ปี ปีกายได้ 20 โลอยู่หม่องนี้ล่ะ ปีนี้เฮาก็ฮอดเดือนพฤษภา ลอยออกตะเหิงบัวครับ ออกจนว่าเปื่อยหมด เนี่ยครับ เป็นอาหารชั้นเลิศของคนอีสาน ปลอดสารครับ เห็ดปวก
แต่ก็น่าพาไปเมืองนะ ทางไหน
ครับ พุ้นล่ะครับ ทางพุ้นล่ะ ทางอันคนงานผมกำลังเก็บอยู่ครับ ผมสวนหลังบ้านผมจ้างคนงานเทื่อละสองละสามยามมื้อเช้าครับ บ่รวยหรอกครับ แต่ว่าคนงานมื้อนี้คนงานอินทรีย์
<laughs> อิหยังเฮ็ดหยัง
อันนี้ไล่ยุงครับ อันยากันยุงธรรมชาติดอก กาบบักพร้าว หน้านี้หน้าฝนครับ ยุงลายก็ขอระวัง ไข้เลือดออก ย่านแต่ไข้ออกเลือดแล้วครับ ด้ามเสียมเมื่อ
ก็น่าไปโซ่มันกันน่ะ เห็ดอยู่ไส พาไปเมืองนะ
เห็ดมันออกแล้วครับ เอา ย่างมาเลยครับ ครับนี่ละ มันบ่ได้เบิ่งหลายมื้อแล้วครับ มันเฒ่ามาแล้ว
ตูมอยู่เด้อ เบิ่งดีๆ เด้อ
แม่มึง ลอยออกไปทางบ่
โอ้ เขาก็ว่า น่ะก็เข้าใจว่ามานี่เด้อเลย ว่าหม่องนี้มันคือทางเกิดดอก
เอาน้ำแข็งไปเถอะ
ครับ เก็บบ่ทันซะแล้ว บานหมดแล้ว นี่ออกนำฮั้วนำหยังนี่แหละครับ มีบ่ทาง ขอบคุณครับ ทีมงานอูดควัน
ยากันยุงธรรมชาติครับ กาบบักพร้าวพ่อใหญ่
หม่องมันเคยเกิด
มันมีเสียมัน หม่องใดมีจอมปลวกครับ เห็นอะไรคือเห็ดปลวก เสียเห็ดปลวก หม่องใดที่ดินชุ่มๆ เป็นตะออกก็เอาไปไว้เลยครับ เสียมัน บักแซมสันอย่ามา แซมสัน
พุ่น ทางพุ่น ครับ เต็มเลย มาได้ครับ เช้านี่ กินข้าวนำกัน แกงเห็ด ตูมแน่ บานแน่ เอาบ่ทัน
เอาบ่ทัน เนี่ย พี่นาจะกินเลยนี่ พี่นามาเอาได้เลยนี่
โอ้ย
กินไปก็บ่น้อย
ผู้เมืองว่านี่ก็คงได้
แถบนี้แหล้ว
ผู้มาเบิ่งก็นำคนกันไปพุ่น
เออ หม่องเดียวก็ออกมา
มันก็ว่ามันลงมามื้อนี้เลยนี่ ก็ไปเบิ่งหม่องการเผา
ว่าเฮาได้ 17 18 โลเนาะพี่สาว
พอพากันลองกันเมืองป่าพุ่นเนี่ย
ป่าใด
ป่าบักเฒ่า
ไปแล้วว่า
คุณยายกับยังเพิ่นไปมาแล้ว
มื้อนี้มันน่าจะเกิดเด้
ต้นไม้มันเดือกัน
มักเดียไงกินกับปลาแดกบอง
ทางที่มีบ่ มันบ่มี โอ้นะครับ ปูซอย ปูซอยมายองให้มันมุน
เพราะว่าฝนมันบ่ค่อยมีหลาย
เอาบ่าวดอนนี่ได้วัตถุดิบแล้วสิเฮ็ดอีหยังให้กินบัดนี้
แกงใส่ เมนูมื้อนี้ก็สิแม่นแกงเห็ดปวกแล้วครับ
ว่าน่ะเพิ่นมีเอฟเฟกต์พร้อมเด้นั่น อยู่ในควันเพิ่นน่ะ
ครับ
ปานหนังเด้
เมืองในหมอกแล้วครับมื้อนี้เอฟเฟกต์ แต่ว่าแกงเห็ดปวกนี่สไตล์ไผสไตล์มันนะครับ แต่ว่าทางโรงเรียนเพิ่นสิแกงใส่ผักไส้ ยอดผักไส้จักหน้อย ขมอำลำไหมครับ
บ่นึกว่าแต่สิแกงใส่หม้อทางเด็ด
เออ แกงใส่หม้อ คันอยากแซ่บก็ใส่ปากคือว่าล่ะ หน่อไม้ก็มีนะครับ เตรียมอยู่
ต้นเฒ่าทิ่มติ
หน่อไม้
เรื่องของเรื่องคือมาเบิ่งหน่อไม้ครับ พุ่นหน่อไม้เต็มอยู่ครับ
เอามาฝากอีหยังถึงเพื่อนๆ บ่าวดอนนี่บ่
กับเพื่อนๆ บ่าวดอนนี่ก็ ใผอยากกินแกงหน่อไม้ก็เชิญเด้อ ทางราชภัฏเหล่าแขมก็พุ่นแล้ว หน่อไม้กำลังออกครับพุ่น กินสดๆ ก็สิแม่นแกงเห็ดปวกใส่ไข่มดแดงนั่นละ เอาเบิ่งไข่มดแดงนะ นี่ครับ ห้างซ้ำนี่ก็มีแล้วครับ นี่ นี่คือห้างมดแดงนี่ นี่ซ้ำนี่แหละครับ ห้างเดียวครับ ได้แกงหม้อหนึ่ง
โอ้ย
ซ้ำนี่
โพดโพปานนั้น
ว้าย สวนบ่าวดอนนี่มีหมดทุกแนว มีฮอดหนี้ ธ.ก.ส.
<laughs>
เดี๋ยวเอาห้างเดียวนี่แหละก็บ่โก
เอ้า กล้วยสุกต้น พุ่น
มีหมด
กล้วยสุกจนเขี้ยหัก นี่นะ ตัวนี้พาไปเมืองบ่าวดอนนี่สวนเพิ่น เห็ดปวกออก นู่นครับ อาสมหน่อยค่อยรักเพิ่น
หน่อไม้กำลังออกมาเบิ่งได้ที่เต็มอยู่
อันนี้ไผ่อิหยัง
อันนี้ไม้ไผ่บงครับนี่ นี่หน่อมันครับ
ไม่แม่น มันกิมจู
เออ กิมจุ กิมจุ
กิมจุ
กิมจู เพิ่นเอิ้นจุจิมนั่นแหละ นี่ครับ โอเค แกงสดๆ ครับ โอเค กำลังเต็มที่ครับ หน่อไม้กำลังเริ่มออก ปีกายนี่ไปส่งกบินทร์บุรีครับ หน่อไม้ ปีนี้คือสิไปบ่ได้หรอก คาโควิด
วิดกับโค
อันไปส่งกบินทร์บุรีไม่แม่นเอาไปขายเลย ไปส่งพี่น้อง <laughs> ผู้ลางคนสิเข้าใจว่าเป็นตัน มันบ่แม่น เอาไปซี่หาเนาะ ส่งพี่น้องเที่ยวกบินทร์บุรี
พูดกล้วยสุก ไปซิมกล้วยสุกเมืองเนี่ยนะ กล้วยสุกคาเคียน
กล้วยก็มีครับ กล้วยมันหัก กุ้มใจหรอกกล้วยมื้อนี่ หน้าแล้งมันกุ้มใจ
ลงมาหาหน่อไม้ได้หลายอย่างนี่
มีเบิดนะครับเด้อ ผักขา บักนาวก็หลาย อยากได้มาเอา
บ่าวดอนนี่ว่าให้ฟรีสำหรับหมู่ ให้ฟรี บ่าวดอนนี่ดิ
ครับ
แต่ว่าพกมากัน แก้สร้างมานำสิ กล้วยสุกหักจนหัก
อันนี้
กล้วยหยัง
อันนี้กล้วยตีบส้มสมัยโบราณ สมัยพ่อแม่ ยำป้อนลูกป้อน
แต่กินเมืองกันนะ
กินได้อยู่ครับ บ่ทันได้แปรงฟันปานใด มันก็สิรสชาติก็สิโอเคอยู่ นี่ครับเด้อเนี่ย กล้วยตีบ กล้วยตีบ บานาน่าตีบ <laughs> ป้อนลูกป้อนหลานสมัยโบราณ มีหมดครับ บ่แม่นมีแต่สวนนะครับ หอพักก็มี ลูกหลานอยากมาอยู่มาครับ อยู่ฟรี แต่ว่าค่าไฟหน่วยละ 200
ครับ ก็สิหมดแล้วล่ะครับบัด
อันเห็นนางคนนี้คือคนงานผมเลยครับ คนงานในสวน
แม่นบ่
ครับ
โอ้
น้องนุ่งลูกหลานครับ ครอบครัว
คนงานบ่าวดอนนี่บ่
ครับ คนงาน คนงานสวนครับ
ไปแล้ว ทีมงานเก็บเห็ดกลับแล้วครับ ได้แล้ว น่ากินเช้า
คนใส่ผมนะครับ คนใส่ผม
<laughs> คนใส่เราครับ บ่แม่นคนให้เราใส่เด้
คนใส่
คนที่จะใส่เราเฮ็ดเวียก
แม่นครับ ปกติมื้อนี้เมนูเห็ดปวกกะสิขอสต็อปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เจอกันยามมื้อแลงพุ้นล่ะฮะ ถ้ามีเมนูเด็ดๆ บ่ได้ไปไต่อึ่งครับ เมื่อคืนนี่อึ่งไต่
เอาครับ เฮาร้อยเอ็ด ส่ำนี้ล่ะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ